โอเคทุกคน คนอาจจะไม่เห็นผม พูดแบบสวัสดีครับผมต้านะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม เพราะว่า ไอ ตอนแรกผมไปกดอัดคลิปใช่ไหมผมก็แนะนำตัวทุกอย่างนะทุกคน แต่คราวนี้มันเป็นแนวตั้งนะแม่งคือผมต้องลบคลิปไปเลยเพราะคลิปมันจะไม่ชัดนะทุกคนนะอย่าว่าผมนะครับผมไปดูตอนที่คลิปของสองทุกคนเพราะว่าไอ้คลิปแรกแบบอัดไปตั้ง18 นาทีทุกคน กูท้อเลยนะคนคลิปนั้นก็ไม่มีเกี่ยวอะไรมาก็เกี่ยวกับการโหลดเกมนะทุกคนแบบ โหลดกี่นาทีผมบอกเลยเกมนี้10 จิกอ่ะแค่เนี้ยบอกแค่เนี้ยเกม10 จิกแต่ภาพสวยนะทุกคนนะไปดูกันเลยนะครับทุกคนบ๊ายบายกดติดตามให้พี่นะครับไม่ได้บอกเลย <laughs> โอเคไปดูกันเลย โอเคทุกคนผมคือผมไปลองด้วยไอ พอตอนแรกที่ผมยังไม่กดอัดคลิปนะทุกคน คือมัน ไม่ค้างนะมันลื่นมากเลยแต่พอไปกด อัดคลิปปุ๊บ <laughs> ได้ไป เมื่อเราอยู่ใกล้ teleport แต่ปุ่ม auto เพื่อบล็อกจุดนั้นจุด teleport คืออะไร teleport เอ้ยเดี๋ยว เลื่อนมานี่มา องศาของคุณ ชื่อ teleport ผมไม่ค่อยอ่านละอ่ะทุกคน ตามนี้ไปนะ คืออะไร อ๋อผมกดแผนที่มันจะกดอะไรขึ้น อ๋อมันจะเห็นแผนที่ประมาณนี้นะทุกคน กดออกไงอ๋อกดตรงนี้โอเค ถือว่าเล่นง่ายอยู่หรือเปล่า กูว่าเล่นยากอยู่นะ กระโดด แดบ เฮ้ยจะมาแรงมันจะมาแรงตีได้ไหม
The path ends here. Guess we'll just have to climb.
เดินต่อไป งั้นก็ปีนขึ้นไปแล้วกัน
Climbing depletes stamina, and depleted stamina takes time to recover.
อันนาปีนไปจะต้อง ใช้พละกำลังกาย ที่เสียไปต้องใช้พลังพัก ฟื้น
Okay, let's take the route we planned.
ถ้างั้นก็ออกตามเส้นทางเราที่ตกลงกันแล้วกัน
We're off to a statue of the Seven!
ไปทางก็คือ ทีนี้ออฟเดอะ
Which of the seven are you looking for exactly?
เราเทพ เขาเจอ แบบนี้โอ้โห มันไม่ใช่เกมออนไลน์หรือเปล่าวะ ต้องไปตรงไหนปีนใช่ไหม อ๋อ ให้เรากดเดินนะทุกคน ถ้าเราฟันนี้เนี่ย อะไรอะรอยเท้า เพิ่ม EXP มา2 2
Wow.
แค่ไว้ทำปกคลิปเยี่ยม แคปด่วนครับด่วนทุกคนว้าวเดี๋ยวก่อนฮึบแคป แคปไม่ร้อย สวยงาม ซูเปอร์เรอ
There are a few of these statues scattered across the land to show the Seven's protection over the world.
รูปปั้นของ เทพกระจาย ในนี้เป็นที่นี่เป็นที่ ปฏิบัติทางเจ็ด
Among the seven gods,
ในหมู่เทพทั้งเจ็ดนั้นจะ เป็นผู้ควบคุม
this god controls the wind.
ลม
Paimon's not sure whether the god you're looking for is the animal.
ถ้า ไม่รู้เรื่องของ ลมแต่ว่า
Paimon will take you to the animal god's place first, and there's a reason why.
ที่นำมา เธอ เหตุผล อยู่นะ ว้าว
As we all know, poetry and language flow like the wind.
อย่าง ภาษาและบท จะลอยไปกับสายลม
There'll definitely be someone there who knows about your sister.
ในหมู่บ้านเธอเกี่ยวเธออยู่
At least that's what Paimon thinks.
แน่นอนฉันคิดแบบนั้น นะ
Whether the gods actually answer you is a different
เป็นอะไรอย่างเงี้ยต่อ
You can swim right over.
ว่ายน้ำขั้นมันได้เลยโอ้โหคนนี้บินได้ ว่ายน้ำเงี้ยวะกูอยากรู้ยังชึบ เย็ดเค สมจริงเหลือเกินสมแล้วที่เป็น10 จิของกู <laughs> เฮ้ยดูใต้น้ำเฮ้ยสวยสวยสวย เหมือนจริงนะทุกคนดูสวยจังเลยอ๋อได้ลืมไปอันนี้คือวิ่ง หยุดกันนั้น รูปปั้นลมนะครับ จำได้อยู่ เดินไปกำรูปปั้น คืออะไรอย่าบอกนะเราคือเทพ ใช่ไหม ตุ่ม แล้วก็ลอยมา ทำอะไรวะ ฮะฮิวเหรอ คืออะไรนะทุกคน กูว่าเกมนี้ยาวไหมทุกคน ถ้าผมขอตอนไหนผมก็จะหยุดมันนะ ว้าวแผนที่ โอ้เธอรับรู้ถึงพลังงานธาตุของโลกนี้ใช่ ไหม
Seems all you had to do was just touch the statue and you got the power of Anemo.
ดูเหมือนว่าเพียงแค่สัมผัส รูปปั้นแล้วจะได้พลังของลมทันทีเลยนะ
As much as they may want it,
คนบนโลกนี้ห
people in this world can never get a hold of powers as easily as you.
ากอยากได้รับพลัง นี้มันเป็นไปไม่ได้เลย มันง่ายแบบเธอตอนนี้ อ๋อนี่มันไม่ตั้งคำถามเลยนะกูอย่างชอบเลย แรงพลังงานพวกนี้ที่แท้จริงก็คือ ผิดปกติซะจริง เราจะถามอะไรนะ
It's because you're not from this world to begin with.
เพราะ ว่าแท้จริง แล้ว เธอไม่ใช่คน จากโลกใบนี้
If we keep heading west from here, we'll eventually reach Mondstadt, the city of freedom.
อ๋อเราเป็น เทพ เทพอะเทพ ตายแล้วมาเกิดใช่ไหมตายแล้วเป็นเกิดแล้วเป็นเทพอะ
Mondstadt is the city of wind because so perhaps there are also lots of bards there, so perhaps one of them is let.
กูจะ กดข้ามเลยแล้วกันทุกคน แม่ง เฮ้ยพูด มากจริง อ๋อนี่คือ skill ธาตุมาดู skill ธาตุแรกกันนั้นคุณ พลัง อันนี้ผมกดค้างโอ้ my god โดนไหมนั่นอ่ะไม่โดนไม่กลัวไม่โดน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันมี2 skill นะทุกคน ชึบ ตูมว้าว พลังที่มันสวยจริงๆอ๋อคือพอเราใช้พลังธาตุเสร็จทุกคนมันก็อันนี้คืออะไร พรแห่งรูปปั้น อ่ะเราจะกดแล้วกันเพราะว่า จำนวนฟื้นฟู อ๋อ คืออะไรไม่รู้ <laughs> ผมพูดจนเจ็บปากหมดเลยนะทุกคนเหมือนเราจะให้มันจะให้ค่าพวกนี้หรือเปล่าไหนลองฟันบ้างดิปั๊บปั๊บ แล้วก็ยิง ตุ้ม โอ้โห ยังชอบ ทาไม่ตายดิกูค้างไป โอ้ my god ภาพชัดจริงนะทุกคนดูเอฟเฟกต์ผมปรับ เต็มที่อ่ะ มาดูเอฟเฟกต์กันนะครับทุกคนอุ้ย คือตอนหันไปหันมามันรู้สึกไม่สวยเพราะว่าดูดิ เนี่ยเห็นไหมทุกคนมันเป็นแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวผมลองตีก่อนนะทุกคนชุบ ชุบ เยี่ยม อันไหนลองใช้ skill นี่ก่อน โอ้สวยจริง ผมปรับเป็นสูงแล้ว โอเคเราต้องไปทางไหนนะทางนี้ ว่ายไปว่ายไป ไป ว้าวอุ้ยว้าว
What is that?
ว้าวนั่นอะไรวะ
There's something huge in the sky!
มีอะไรบางอย่างใหญ่มากๆอยู่บนฟ้าอ้าวเราไปแล้ว
It's headed towards the heart of the forest.
มันบินไป
We must proceed with caution.
สู่โลกของป่าแล้ว อย่าบอกนะว่าให้เราไปจัดการนะไม่ใช่ป่ะถึงจะแรง งั้นกูฟันก่อน แรงไปแล้วก็ใช้พลัง ตายซะ กระจาย <laughs> ไม่ได้กระจายมันไม่ตาย ตาย อ่ะ ลงมาก่อนดี
Oh.
อะไรอ่ะอย่าบอกนะว่ามังกรมันหล่นมาจากฟ้า <laughs> ใช่ไหม มาดูกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นดู หน้าแคปจังเลยวะ แคปตรงนี้แหละอึ๊บ จุ๊บ เรียบร้อยนะครับแคปเรียบร้อย
Huh? Look at that!
เฮ้ดูนะสิ ดูควยเลยวะเนี่ย เฮ้ยตรงนี้น่าแคปอ่ะแคป แคปเยอะๆเลย <laughs> เฮ้ยคือผมแคปเยอะมากเลยนะทุกคนอย่าได้กลัวไปสบายใจได้ฉันกลับมาแล้วอุ้ยมังกรอย่างที่อ่ะ
Is he talking
เขากำลังคุยกับมังกร
to a dragon?
ฮะ เรียบร้อย โอ้มังกรเสียงดังเตย
Who's there?
ใครน่ะวัสแดง โอ้มังกรมันอย่างเท่ไม่มีสามปีกเลย เอาแล้วมังกรจะจัดการเราต้องสู้กับมังกรใช่ไหมเฮ้ยเราก็สู้กับมังกร เราไม่อยากจะฆ่านายจังเลย กูน่าจะฆ่ามันเอา มันหนีใช่ไหมหรือว่าอะไร อ๋อ มันหนี คือมันหนีแล้วทุกคนเดี๋ยว เกือบไป แล้วเกือบโดนพัดไป
That was close.
แล้ว
Paimon almost got blown away. Luckily, Paimon managed to grab hold of your hair. Thanks.
ยังดีที่คว้าผมเธอไว้ทัน ขอบคุณนะ ดีที่ผมไม่หลุดไปนะ ดีที่ไม่ถูกเจ้ามังกรนั่นเห็น แล้วต้องเอาอะไร
Just what was that? Paimon thought we were gonna get eaten.
ยังคิดหรือว่าจะโดนกินไหม ต้องเกี่ยวอะไรกับเจ้าสัตว์ประหลาดที่
It definitely has something to do with that weirdo who was talking to the dragon.
คุยกันนั่นแหละ
<sighs> Of course not.
ไม่ปกติอยู่แล้วสิ
Oh,
โอ้นั่นคืออะไรนะ
what's that?
What's that?
There's some kind of shiny red thingy on the bit.
ดูไฟกับพี่เสียงกูก็ว่ากูเห็นตะกี้แล้วนะ
Let's go take a closer look.
พวกเราเข้าไปดูใกล้ๆกันเถอะ
Be careful! Paimon doesn't have a good feeling about this.
โอเคเข้าไปดูใกล้ๆใช่ไหม เข้าไปดูใกล้ๆโคตรใกล้อ่ะโคตรใกล้อ่ะ อ่ะกูอยู่ขนาดนี้ละ ชึบ
Paimon's never seen a stone like this before,
ไม่เคยเห็น หินแบบนี้มา ก่อนเลยบอก
so Paimon can't tell what it is.
มองไม่ถูกมันคือ เลย
All Paimon knows is that it's dangerous.
รู้แค่ว่ามันอันตราย
Best we put it away for now.
ระวังตัวไว้ก่อนดีกว่า
Okay, we've got it. Now let's get out of here.
ใคร ได้มาแล้วพวกเรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ ออกไปจากที่นี่ เหมือนจะให้ผมตรงไปตรงนั้น แล้วผมเลเวล3ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ แรงผจญภัยเฉยๆ ได้ไปเลย ผมชอบนะครับที่ อ้าวหยุด แอนิเมชัน <laughs> แอนิเมชันเยอะมาก
Hey, you! Stop right there!
นี่เธอเล่าเดี๋ยวก่อน ใครอีกอะ คนตะกี้เปล่า ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่คนตะกี้ กลัวมองใต้กระโปรงแน่นอนนี่ครับ <laughs> หยอก
May the Anemo God protect you, stranger.
ขอเทพแห่งลม สติอยู่กับฉันน่ะ
I am Amber, outrider for the Knights of Favonius.
คุณคนแปลกหน้า ฉันคือหน่วย ลาดตระเวนของอัศวินที่มีนามว่าแอมเบอร์ อ่ะแบบนี้ อยากรู้ก็ต้องตอบนะครับทุกคน
Hey! That's even worse than the mascot!
เอ๊ะ ไม่ใช่ นั่นยิ่งแย่กว่า <laughs> ตัวเป็นไปไม่ได้ มันคืออะไร อ๋อ มัน อ๋อ ว้าว เป็นเกมที่แบบโคตร Amazing มากจริงๆเลย ถ้าสมมุติว่ากูยิงไปตรง นี้ ถ้ากดค้างอ่ะ ไม่เป็นไรเลย ตุ้ม แต่อีกครั้งเพื่อลิง ว้าว ดูหน้าตาคนนี้สิ ช่างน่ารักเหลือเกิน อ๋อ มันคือการชาร์จพลังนะทุกคน นี่คืออะไร
<laughs>
อ๋อใช้กับมันต่อสู้เลยฮะกูยิงอ่ะ
So, suspicious travelers, what are you doing in Mondstadt?
แต่ซะ เป็นตัวละครดีกว่าผมอยากเป็นผู้ชายอ่ะ
He got separated from his sister during a really, really long journey.
เฮ้ย กูยิงไฟคนเออแล้วโอ้เราผมโดนเลือด
Paimon is his travel buddy, helping him to find his sister.
เป็นตัวละครกันทุกคน ตัวอะไรเลย ผมลองฆ่าไหมเอ้ยเรียกว่าสองเอง สู้ได้อยู่นะทุกคน เอาไหม เออผมยิงพลังก่อนอียิงพลังไปก่อน แล้วก็กระโดดไปเอาโซ่สู้สู้สู้ ได้ไปได้ไปแล้วก็ตบนี่ทุกคนกันที่ ปิดฉากด้วยพลัง ขึ้นเตานี
These monsters have been getting too close to the city recently.
่ โอ้ กูเนี่ยมันหล่อเท่จริงเลยทุก คน
My task this time is to clear out their camp.
มันดี มันดี สามารถโหลดใต้คลิปเลย ตะกี้แล้วว่าเออมันจะยิงผมไหม โอเค ไปด้วยกันแดบแดบแล้วก็ฟันทุกคน กดค้าง จุบจีบ กูแลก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 ใจเย็นเพื่อน กระโดดไปนี่ไงนี่แน่นี่แน่ โคตรเท่หล่อเท่จังเลยกูเนี่ย แดบไปข้างหลังแล้วก็ตบนี่นี่แตก ตายซะไอ้พวกคลิปหาย ตุ้ม เออมันยิงผมค่อยลงฮึบ อ่ะทำยังไงวะ ผมฟันเขาไม่ได้ดิ อ๋อ ฟันไม่ได้ทุกคนต้องเป็นคนนี้ใช่ไหม กูเป็นคนนี้ก็ได้มา
Hey!
โอ้ย โอเคยิงไม่โดนว่ะคอดผมไม่ชอบธนูเพราะว่าผมยิงไม่แม่น เปลี่ยนการต่อสู้แบบ จริงๆคนนี้ก็แรงนะ ถึงเวลาแกตาย ตุ้มอ่ะ เกือบเท่แล้วมั้ยกูเดี๋ยวไปตุ้มตายซะ ชัว ชิงชิงชิง เฮ้ยคือเล่นมานานมาทุกคน
Nothing to it.
เรื่องกุ้ยกุ้ย
Though I've gotta say, you surprised me a little with your moves there.
แต่ไม่คิดว่าไม่คิดไม่ลงที่แท้จริงเธอเป็นนักลงทุนรูปที่มีความสามารถ ต่อสู้
Thanks for the backup. How'd it feel?
ขอบคุณนะรู้สึก ยังไงบ้างที่ต่อสู้ไปได้ สบายสบาย
Now that you mention it, these creatures exactly.
ผมขอข้ามแล้วกันแม่ง
It's more, but because the dragon, Storm Terror, has been a when the storms hit, we usually end up with at least a few injuries.
กูอ่านขี้เกียจอ่านหมด พายุมา ทีก็รับ อัศวิน
The Knights of Favonius have been tied up doing the best they can to defend.
เฮ้ย
So these annoying creatures have been getting. Exactly. That said, come with me.
ทำไมมีแต่ผู้หญิงไม่มีผู้ชายเลยวะ
A responsible knight must make sure to see you to the city safely.
มันกับฉันที่ อาชีวิตนี้รับผิดชอบดู ปลอดภัย อ้าวหายเว็บ อ๋อนี่มันอยู่ตรงนี้นะทุกคน โอ้โหแล้วไปคนเร็ว ใช่ไม่เจ็บไม่เจ็บ แดบ แดบแล้วก็ลงน้ำไว้ใช่ไหม เย้ พักก่อนพักก่อนนะทุกคน อ๋ ถ้าเกิดผมว่ายน้ำหมดมันจะเป็นตะคริวใช่ไหมโอ้โหกูว่าละ แม่ ผมว่าละทุกคน ถ้าไออันนี้หมดอะทุกคน คือค่อยๆใช้นะ ค่อยๆใช้อะค่อยๆใช้แบบเนี้ยอะ เออฮะค่อยๆว่ายมันก็เจ็บนะทุกคนมันค่อยๆลดนะทุกคน ชึบ ถ้าผมหยุดอะ หยุดมันไม่เพิ่มอะ ผมว่าผมจะไปถึงไม่รู้ผมว่าไม่ถึงนี่ก็ไม่ถึง เออแน่จริงมันให้เราขึ้นฝั่งปานใช่ไหม เออว่ะแล้วกูจะ <laughs> กูตายรอบสอง จะฆ่านก ชิงชิงชิง ชิง คือกับเหล็ก เหมือนจะมีอัศวินสองคนนะครับที่รอเรา อัศวินแห่ง quest กูจะไม่ทำนะทุกคนกูจะรับ quest อย่างเดียว quest สำเร็จเป็นถือว่าเป็นการอะไรไม่รู้นะทุกคน
For helping me clear out. Hey, why doesn't Paimon get a reward?
และของฉันล่ะ
Because this reward is useless to you.
เพราะ ว่าน้อยไม่อาจจะใช้นี้แล้วละ มั้ง
But I'll treat you to a traditional monster.
แต่ยี นี้ ลองปรับเสียงให้มันสนุกนะทุกคน เนื้ออบแครอท ราดน้ำผึ้ง
Come with me. We'll head to the city's,
โทษฉันก่อนเถอะพวกเราอาจจะไม่สูงเกินไปของเมืองกัน
high ground.
กับเกมอะไรไม่รู้จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับใครที่อยากโหลดบอกเลยไม่มีใครอยากโหลดแน่นอนเพราะว่าตั้ง10 จิกโอเคใครที่อยากชอบคลิปนี้และอยากให้พี่ทำต่อเป็น EP 2นะทุกคนคอมเมนต์มาแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้พี่ด้วยครับ แล้วทุกคนดูครับเกมนี้มันเกมอะไรกันเนี่ย แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ ไปดูกันเลย EP ต่อ
So wrap your arms around my chest, and I'll put my hands around your neck. 'Cause nobody wins these waiting games. You push and you pull, but you should stay. Stay. Hold me up, tie me down, 'cause I never wanna leave you.